ในช่วงเวลาหนึ่งของยุคเยอร์เก้นคล็อปป์ครับ ชาบี้ซีมอนเคยเกือบที่จะย้ายมาอยู่กับเรา รายงานจากบิลสื่อดังเมืองเยอรมันครับ บิลเขาได้บอกว่าในช่วงเวลาที่เยอร์เก้นคล็อปป์เป็นกุนซือของเราเนี่ยเคยติดต่อไปยัง เปเช นะเพื่อที่จะยื่นซื้อชาวีซีมอน แต่ณเวลาขณะนั้นเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ เปเชเอง ให้ทีมอื่นๆนะ ที่ให้ความสนใจชาวีซีมอน ปล่อยตัวได้ในรูปแบบการยืมตัวเท่านั้น ทั้งหมดทั้งมวลสัญญาจะมีในรูปแบบการยืมตัวเปเชไม่ต้องการที่จะขายชาบี้ซีมอนณเวลานั้นนะ เพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนั้นชาบี้ซีมอนยังอายุน้อยมากๆยังเป็นดาวรุ่งอยู่ เปเชมองว่านักเตะคนนี้มีแววที่ดี นะมีอนาคตที่ดี ถ้าเกิดเก็บไว้อยู่กับทีม จะมีประโยชน์กับทีมมากๆ ก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยชาบี้ซีมอน จะย้ายไปเล่นให้กับ RB ไลป์ซิกในบุนเดสลีกาเยอรมันณปัจจุบัน กลับมาสู่ การรายงานของบิลครับ คือเยนคอปเนี่ยชอบชาวีซีมอนมาก แล้วก็ติดต่อผ่านใครรู้ไหมครับ ติดต่อผ่านเวอร์จิลฟานได ฟานไดนี่แหละทำหน้าที่เอเย่นในช่วงนั้น เหมือนกับพี่ยักษ์เขาไปเกลี้ยกล่อมชาวีซีมอนด้วยนะครับ แบบโน้มน้าวให้ ชาวีซีมอนเนี่ยย้ายมาลิเวอร์พูลนะแล้วก็ เหมือนกับว่าไปเล่าอะไรหลายๆอย่างให้กับชาวีซีมอนฟังนะ วัฒนธรรมของเมืองลิเวอร์พูลเป็นยังไง คนเมืองลิเวอร์พูลเป็นยังไงสโมสรมีกระบวนการทำงาน มีรูปแบบวิธีการทำงานอย่างไร ไปพูด ข้อดีทั้งหมด ไปโน้มน้าวทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ชาวีซีมอน ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลแต่ในท้ายที่สุด ทั้งสอง หมายถึงลิเวอร์พูลกับชาวีซีมอนเนี่ย ก็ไม่ได้ลงเอยกัน ดังนั้นแล้วก็นับได้ว่า ครั้งหนึ่งนะครับ ชาวีซีมอนเคยอยู่ใน list รายชื่อของนักเตะ ที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจนั่นเองครับ ต่อกันด้วยเรื่องราวของการ preview ครับ วันนี้เนี่ยฮูสกอร์เขาคาดการณ์ว่าแม้จะเป็นคาราบาวครับแต่ลิเวอร์พูลจะใช้ทีมชุดใหญ่ ลงสนาม นะครับ อาจจะมี rotation บ้างนะเนื่องจาก เราเคยเพลี่ยงพล้ำให้กับ ไบรตันมา ในฤดูกาลก่อนๆ แต่ในครั้งนี้เนี่ยอาร์เนอร์สล็อตบอกว่า แม้ว่าตัวเจ็บของเราตัวหลักหลายคนจะยังไม่พร้อม แต่ทว่า นักเตะของไบรตันเองตัวหลักก็ไม่ฟิตเหมือนกัน โดนแบนเจ็บ นะดังอย่างเงี้ย หลายคนเจ็บไม่พร้อมลงสนาม แต่อาร์เนอร์สล็อตบอกว่าจะไม่ประมาท นะครับ ผมบอกเลย ไบรตันเนี่ยแหละคือ หนามที่คอยมาทิ่มแทงทีมใหญ่อยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นเสี้ยนหนาม ตำใจ เวลาที่เล่นเกมลีก คอยโฉบแต้มคอยแบ่งแต้มจากทีมใหญ่ไป ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ดังนั้นแล้วเนี่ย ในรอบนี้ในศึกคาราบาวครับอาร์เนอร์สล็อต จัดชุด ผมใช้คำนี้แล้วกัน จัดชุด กึ่งเต็มทีม ก็อาจจะ rotation หลายตำแหน่งอยู่พอสมควรครับ เดี๋ยว ไล่เรียงตัวกันเลย นะ ตอนนี้ ผมเชื่อนะว่า อาร์เนอร์สล็อตจะยังเลือกใช้งานเคเลเฮอร์ในตำแหน่งผู้รักษาประตู แบ็คขวา ด้วยความที่เขาวิลแลมซี่ไปยืมตัว แล้วก็คอนเนอร์แบดลี่เจ็บ ดังนั้นแล้ว ตำแหน่งนี้เป็นเทรนต์ครับ ส่วนแบ็กซ้ายซิมิการ์ดคู่เซนเตอร์จะเป็นเวอร์จิลฟานได นะครับ ยืนหลักเลย ส่วนคนที่จะมาคู่กับฟานไดเนี่ย อันนี้ลังเลเล็กน้อยครับ ว่าจะ rotation โกนาเต้หรือเปล่า เพราะว่าโกนาเต้เนี่ยนัดที่ผ่านมากลำศึกใหญ่กับอาร์เซนอลมากๆเลย นะมากๆมากๆเลย ใช้คำนี้เลยครับ ส่วนคู่กองกลางครับอาร์เนอร์สล็อตอาจจะใช้งานเป็นนักเตะ สัญชาติซามูไร ญี่ปุ่นแห่งดินแดนเอเชียอย่างวาตารุเอนโด นะ และคู่ของเอนโด ก็อาจจะใช้เป็นกาเฟนแบกนะครับ drop อเล็กซิสแมคลิเตอร์ครับวันนี้ playmaker ขยับขึ้นมาในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลข 10 เคอร์ติสโจนคาดว่าจะได้ออกสนามอย่างต่อเนื่อง อะไรล่ะ ดอมนะครับ ฟอร์มตกในช่วงหลัง ดอมนี่หลายคนอาจจะถามว่าใครโดมินิกโซบอสไลน์นะ ดอมโดมินิกโซบอสไลน์แฟนลิเวอร์พูลคงรู้อยู่แล้วแหละครับ ปีกซ้ายครับ ใช้งานเป็นหลุยส์เดอาร์ต กองหน้าตัวเป้าเป็นโคดี้กักโป ปีกขวา ก็ใช้งานเป็นโมซาร่านะ หลายตำแหน่งในวันนี้ก็ อาจจะเป็นผู้เล่นตัวสำรอง แต่ด้วยความที่ช่วงหลังเนี่ย สำรองของเราเริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วนะ โครงสร้างของ ที่เยนคอปทิ้งไว้เนี่ย ถือว่าตอบโจทย์ให้กับโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตได้ใช้งานนะครับ วันนี้ 4-2-3-1 ของลิเวอร์พูล ผมบอกเลยว่า บุกทะลวงไบรตันอย่างแน่นอนครับ ลิเวอร์พูลจะกำชัยในนัดนี้ด้วยสกอร์ 3-1 ฟันธงครับ